สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับช่องกินดะ Channel อีกแล้วนะครับ
มาอีกแล้ว
วันนี้ก็ดีใจมากเลย วันนี้ก็เพิ่งได้รับ PIN นะครับ ได้รับ PIN วันแรกเนาะเพิ่งมาถึงนะครับ PIN วันนี้ใช้เวลาขอไปสิบวันนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดรวมกันสิบวันเพิ่งได้มาครับท่านผู้ชม นี่นะครับ PIN PIN นี้เป็น PIN ของช่องหลักนะครับ เป็นช่องของอาทิตย์ Channel นะครับผม แต่ช่องนี้ช่องกินดะนี้เป็นช่องที่สองนะครับ ช่องรองเนาะ เป็นช่องของคนนี้เลยครับผม นี่นะครับ วันนี้ก็จะมาทานลุยสวนนะครับ รอบดึกเนาะ แล้วก็จะมาอัดคลิปว่าได้ PIN มาแล้วนะครับ ก็จะขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากช่องเลยนะครับ ช่องกินดะ Channel นะครับผม นี่ก็ลุยสวนรอบ
วันนี้มากินลุยสวนกันนะคะ
ลุยสวนรอบดึกครับผม นี่ก็ดีใจมากเลยนะครับ ได้รับ PIN มาแล้ว
หวังว่าช่องนี้จะมีโอกาสได้รับพินอย่างช่องหลักนะคะ
ครับผม
เริ่มเลย
ไง เริ่มเลย
รอบดึก เราเราต้องกินแบบอาหารคลีนหน่อยนะคะ
ครับ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ กินแค่นี้ก็พอค่ะ เพราะว่าอีกชั่วโมงหนึ่งเราก็จะนอนแล้ว
กินไข่กินมันนะครับนะ <laughs>
นี่นะคะ
ครับผม
ราดน้ำจิ้มไป
นี่เพราะว่าเจ้าของเจ้าของจ้องเขาก็เป็นคนเหนือเด้อครับเด้อเป็นคนเหนือเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คนบ้านเฮา <laughs> มาอยู่ไก่บ้านไก่เมืองเนาะอยู่ต่างถิ่น มาหาหาทำการทำงาน เป็นจะได้ล้ำก็
ล้ำ
<laughs> ล้ำขนาด
ล้ำขนาด
อันนี้เป็น <coughs> ของเจ้าประจำเลยนะครับ ทานทุกวันครับผม เจ้านี้ของเขาเส้นเขาจะนุ่มมากเลยครับผม ซื้อมาทานกันประจำนะครับ
ร่น
<laughs>
เราจะอ้วนไปด้วยกันนะคะ
ใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ แซ่บ ล้ำบ่ล้ำก็อยู่แต่กำนี้ละเด้อ อืม
ไข่ที่มาหั่นคลิปนี้เออช่วงดึกนะ มากินด้วยกันเจ้า ลำ
มา มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากหันคลิปกินอะไรอย่างก็คอมเมนต์มาบอกได้นะเจ้า เดี๋ยว
เหมือนนะครับหรือว่าอยากจะหัน อยากจะให้ทำ กับข้าวอย่างนี้เนาะ อยากให้ทำกับข้าวอย่างให้ถ่ายคลิปทำกับข้าวอย่างนี้บอกมาเด้อเดี๋ยว จะถ่าย ให้กินเนาะกับข้าวเหนือเฮาก็ได้กับข้าว ภาคกลางก็ได้เนาะ พี่นานก็เป็นคนเหนือเหมือนกันนะครับ
อืม
<laughs> คนบ้านเฮาเอง
ก็เข้าใจด้วยก็
กับข้าวใต้เนี่ยบ่ฮู้เด้อ <laughs> ไก่ล่ำเนาะ
<laughs>
<laughs> นี่นะครับ อันนี้ พอดี ผมเนาะผมก็อยู่ทำงานอยู่ <coughs> กรุงเทพเนาะไอ้เจ้าห้องเจ้ายังอยู่ ไอ้ขอแบบ ขอพินไปนะครับ ขอนี่ไปเนาะ มันก็จะได้เร็วหน่อยหนึ่งเพราะว่าเขาอยู่ เหมือนอยู่ใกล้เขานี่เนาะครับเนาะ
อยู่กรุงเทพเนาะ
อยู่กรุงเทพ อย่างตามหลักอย่างน้อยมันก็ต้องสองถึงสี่สัปดาห์เนาะสี่อาทิตย์สองถึงสี่อาทิตย์ อันนี้ก็ได้ได้เร็วกว่าเขาหน่อยหนึ่ง
ลำมะ
เส้นเขานุ่มๆครับเส้นนุ่มๆ เป็นเจ้าประจำเลยครับเนี่ย อืม
ไอ้ไม่แถมผัก
ครับ
แถมผักมาใบหนึ่ง
ครับกับแป้งเนาะ <laughs>
กรุงเทพไอ้อย่างก็แป้งหมดเจ้า
อืมอืมอืม
กล่องนี้สามสิบห้าบาทนะ ได้ห้าชิ้น อันนี้แบ่งกันคนละกึ่งเนาะ ห้าชิ้น
<laughs>
สองคนสองชิ้นกึ่ง <laughs>
โอเค
กินนักกว่าบ่ได้เดี๋ยวจะอ้วน แค่นี้ก็อ้วนละ
อืม แค่นี้ก็กลม <coughs> กลมลิงกันแล้วครับ
อืม
นี่ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเด้อดูแลสุขภาพดูแลตัวเองด้วยเด้อครับเด้อ เนาะโรคภัยไข้เจ็บมันก็หนักเนาะช่วงนี้เนาะ ครับผม เป็นห่วงกัน อยู่บ้านอยู่เมืองอยู่ในก็ทำงานต่างถิ่นต่างแดนก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงกันกูผู้กูคนบ่ว่าอยู่ บ้านเฮาหรือว่าอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะ ขอให้อยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทองกันเด้อครับเด้อ จะไอ้ปีใหม่ละใกล้จะปีใหม่เมืองละอืม มีมีไข่ไปแอวตั้งได้เล่นอย่างกะคอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อเด้อครับเด้อ มาอู้มาหูกันเนาะ บ้านเฮา
เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นคลิปกินเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ นี่พ่อค้า อ่ะติดคำว่าพ่อค้าแล้ว
พอดีเป็น ช่องหลักเป็น พ่อค้าปาท่องโก๋นะครับ
ก็เลยติด
ก็ ก็จะติดเข้ามาพ่อค้าพ่อค้า
ค่ะ
<laughs> ฝากฝากช่องหลักด้วยนะครับช่องอาทิตย์ CHANNEL ครับผม เป็นช่องเกี่ยวกับสอนทำปาท่องโก๋นะครับ อยากจะทำเป็นอยากจะมี รายได้มีอาชีพอาชีพเสริมก็ เข้าไปดูได้ครับช่องอาทิตย์ CHANNEL
หมดแล้ว
ช่องหลักหมดแล้ว
คืนนี้เราก็แค่มาทานแค่นี้เนาะ แล้วก็
ครับ จะมา
เดี๋ยว ว่าจะให้ พี่เขาทำกับข้าวให้กินอยู่อยากกินลาบหมูค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูคลิปคลิปต่อไปว่าเขาจะทำอะไรให้กิน
<laughs> เดี๋ยวคลิปหน้านะ ครับผม
มีหลายอย่างเลยทั้งลาบหมู
น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว ไก่ไก่ใต้น้ำบ้านเขาห้องไก่ใต้น้ำเนาะ
อืม ไก่ใต้น้ำ
ยำไก่ใส่หัวปี
อืมแกงคั่ว
แกงคั่วไก่
อืม
เอยยุคนี้มันโควิดเนาะ มาทำกินที่ห้องกันดีกว่า เพราะว่าขายของติดตลาดเสร็จแล้วก็ซื้อกับข้าวหลวดมาทำกับข้าวที่ห้องเลยบ่ค่อยอยากจะกินที่ตลาดเนาะ
ครับ เดี๋ยว <coughs>
กลัวโรคระบาดมันเยอะ
คลิปหน้าจะเป็นลาบหมูนะครับเนาะ <laughs> วันนี้ก็
เจ้า
ขอฝากช่องกินได้นะครับช่องกินดะ Channel เนาะวันนี้ วันนี้ก็ขอฝากช่องกินดะ Channel ด้วยนะครับแล้วก็ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูครับพอดีได้รับ PIN มาใหม่เนาะเพิ่งได้รับวันนี้ก็ดีใจมากเลยนะครับ
ดีใจมากเลยค่ะ ยิ้มไม่หยุดเลย
<laughs> ก็ <coughs> แปดเดือนนะครับสำหรับที่ทำช่องมาเนาะก็เพิ่งได้รับ ก็ ก็ดีใจนิดหน่อยครับผม
แล้วก็ถ้าช่องนี้มีคนติดตามเยอะๆก็จะดีใจขึ้นเป็นทวีคูณเลยค่ะ
แล้ว ครับ วันนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับฝาก
ฝากช่องด้วย
ฝากช่องกินดะ Channel ด้วยนะครับวันนี้ก็
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ